สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้อง <laughs> มาเลาะเบิ่งจันนะครับผมใส่จันวิสะเลย กะเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงพายุเข้านะครับฝนตกเมื่อคืนก็ตก กะ บ่แห้งปานใดแต่ว่าลมกับฟ้าจะหนักนะครับผมแล้วก็ บ่ได้ไปลงทง ลงหนองพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกมันลม ฟ้ามันห้องเนาะ แต่ว่าบ่แห้งปานใดดอกพี่น้องแต่ว่า เมื่อวานน่ะ เอาจันใส่ไว้สามหลัง ก็เลยว่าเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งจันเฮานะพี่น้อง มันลั่นอยู่เด้ <laughs> เดี๋ยวมาไกลๆมันลั่นอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมว่าสิมีปลาบ่ครับผม ไปครับ นี่ครับผมน้ำสระหอนบ่ เคลื่อนไหวแต่ว่ามีจันลั่นอยู่สองหลัง บ่ฮู้ว่าลั่น เป็ดเหล่นหรือนกเหล่นหรือไก่เขียนี่ครับมันมีไก่นำ ก็เลยเป็นการลั่นของจัน หลังนี้แปลกๆนะพี่น้อง หลังนี้ต้องอันนี้ใหม่ก่อน บ่ลั่นได้คันแนวนี่ หลังนี้เป็นจังได๋ อืมลั่น โอ้ยติด พี่น้อง ติดติด ดินพังลงใส่ โอ้ โอ้ยโอ้ยมีปลาครับพี่น้อง มีปลามีปลา ติดตมติดตม โอ้ ต้องเป็นตมพี่น้อง ปลาสิ ปลายังวะคือจังตัวบ่ใหญ่พี่น้อง โอ้โหเป็นปลาคอนะครับพี่น้อง ปลาคอนะครับผม ใส่ปน ใส่ปนใส่ปน ตัวบ่ใหญ่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดไว้ก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังนึง วางไว้ก่อน นี่เป็นขี้ขี้เล่นขี้ตม หลังกันลัน เบิ่งหลังกัน หลังนี้เป็นทรายนะครับทรายถม นี่ โอ้ มันอันพี่น้อง บ่บ่มีลั่นอยู่แต่บ่มี โอ้ ใส่ไหม ใส่ไหมพอได้ปนยามบ่ได้ไปใส่ เป็ดหม้อมาเห็ดลันก็เก็บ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 อยู่ละ อ่า เรียบร้อย นะครับผม มีเป็ดนะ โอ้โห นี่ดินลมนี่ ใส่ปนพอดีนะ นี่แหละครับผมแนวกิน ปน เออ โอ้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 ลม นี่ก็นี่แหละครับผมปลากว รุ่นปน เป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะเอามาให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าผมก็บ่ได้ไปใส่เนาะผมก็เลยถือโอกาส เอาจันวางลงไว้ เลาะสระนี่ครับผมบ่ได้เอาไปลงทางหนองหรอกครับ ก็ช่วงนี้ เป็นช่วงพายุเข้านะครับผม แต่ว่าฝนบ่แห้งนะครับแห้งแต่ลมกับฟ้า แนวบ่อยากให้แห้งโอ้ ก็นี่แหละครับผมเป็นวิธีแบบบ้านๆเนาะก็ หากินง่ายๆมื้อนี้เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมก็ จังบ่ได้ห่างหายจากกัน ก็เลยว่าเอาคลิปสั้นๆมาฝากพี่ฝากน้องนี่แหละครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ